แน่นอนว่าตอนนี้เราต้องส่งใจไปที่เวียดนามช่วยสาวไทย เจ้าภาพน่ารักมากให้เราซ้อมวันละ1 ชั่วโมง สวัสดีทุกคนนะคะเชียร์สนุกตบสนั่นวันนี้พี่บอยยังอยู่กับวงการวอลเลย์ที่อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่2ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะคะเอาอันแรกก่อนเนาะรุ่นพี่ชุดใหญ่ตอนนี้อยู่นิงบิงประเทศเวียดนามเจ้าภาพสนาม2ของการแข่งขัน Sea V League ซึ่งถ้าพูดภาษาแบบให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกชิงแชมป์อาเซียนนั่นแหละนะคะก็แข่งมา 6-7 ครั้งเนี่ยดูเหมือนว่าไทยเราเนี่ยก็จะเจอคู่แข่งที่เก่งขึ้นเรื่อยๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเราได้แชมป์ มาตลอดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญก็คือเวียดนามเนี่ยรถต้นคออันดับโลกเนี่ยค่ะไทยเราเนี่ยอยู่อันดับ13เนาะเราเคยสูงสุดไปอันดับ10แล้วก็ล่วงลงมาเรื่อยๆจาก13ในปีล่าสุดเนี่ยค่ะก็แพ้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 นะก็เหตุผลมากมายเนาะตัวไม่พร้อมยุโรปเก่งขึ้นอะไรก็ว่ากันไปเราลงมาอยู่อันดับที่20 World Ranking ในขณะที่เวียดนามเนี่ยเขาก็ไปแข่งนอก ทัวร์นาเมนต์ World Class ก็แข่งทั่วๆไปอันดับก็ขึ้นมาเป็นอันดับ27โดยประมาณนะคะก็หลายคนก็คาดว่าเวียดนามจะเก่งขึ้นเรื่อยๆและเราเองถ้าไม่หนีเนี่ยเราคงจะแพ้สักวันหนึ่งแต่ที่แน่ๆก็ ล่าสุดเนาะเจอกันที่โคราชสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ แน่นอนว่าหืดขึ้นคอนะคะเพราะว่า อย่างที่ทราบว่าก็มีตัวเจ็บนะตัวไม่สมบูรณ์แต่ครั้งนี้เนี่ยภาพล่าสุดที่เราเห็นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็คือการลงซ้อมของบอบบุ๋มบิ๋มนะครับปืนใหญ่ ตอนนี้จะขาดก็แค่คนเดียวก็คือ2วิภาวีซึ่ง เอ็นไขว้ หัวเข่าขาดต้องได้รับการผ่าตัดและพักฟื้นอย่างน้อย 6-9 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ย คาดว่าทัวร์นาเมนต์เดียวที่น่าจะรอแล้วก็รอลุ้นว่า2วิภาวีจะกลับมาเล่นไหมก็คือซีเกมนะคะซึ่งแข่งกันธันวาเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงแน่นอนว่าตอนนี้เราต้องส่งใจไปที่เวียดนามช่วยสาวไทยเพราะว่าเจ้าภาพน่ารักมากให้เราซ้อมวันละ1 ชั่วโมงซึ่งอันนี้ก็ไปทำวอลเลย์บอลตามทีมมาหลายปีนะคะ แย่สุดที่จะซ้อมก็คือ1 ชั่วโมงครึ่งสำหรับตารางที่เป็น Official ที่เจ้าภาพจากการแข่งขันเนี่ยเขาจะจัดให้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อยหรือ90 นาทีนอกจากเรามีความต้องการมีความประสงค์แจ้งผู้จัดว่าอยากจะลงสนามซ้อมทีมมากกว่าที่จัดให้ก็อาจจะมี1 ชั่วโมงบ้างแต่ไม่ใช่ Official นึกออกปะคะอันนี้ก็ไม่ได้พูดเพื่อจะสร้างความขัดแย้งชิงชังให้เกลียดหรือว่าให้ไม่พอใจสาวๆหรือว่าทีมเวียดนามนะแต่ว่าอันนี้พูดในแง่ของ professional ที่เราก็ทำงาน มาเยอะนะก็เดี๋ยวรอดูวันนี้เนี่ยก็จะเจอกับอินโดนีเซียซึ่ง ก็คงจะไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร คิดว่าเดาทางโค้ชออสก็คงจะส่งตัวน้องๆนะคะ แล้วก็เก็บนะเก็บแรง แล้วก็ลดโอกาสบาดเจ็บของตัวใหญ่ตัวพี่เอาอย่างนี้ดีกว่า เราก็ยังมีปืนใหญ่ตัวที่ 2 ใช่ไหมคะ อย่างเช่น สาวธนาคารออมสินสพิภาพร เดี๋ยวรอดูว่าน่าจะไปช่วยทีมได้ แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆ ยังมีโมเมที่จะไปช่วยควีนบีมได้ เพราะว่าบีหลังมีแค่ 2 ตัวที่ส่งชื่อไป 14 คนเนี่ยก็คือมีควีนบีมซึ่ง I am woman กับโมเมนะคะก็ 2 คน ส่วน ตัวอื่นๆ อย่างเช่นบอลเร็ว แน่นอนว่ามา full เนาะคราวนี้มีชื่อทั้งทัดดาว ทั้งหัตถยานางฟ้าบอลเร็วของพี่บอย ทัดดาวสาว101คนสวย แล้วก็ยังมี 2 ตัวที่มาเสริมทีมนะคะนั่นก็คือน้องโบกับชิกกี้ชิกกี้ชิกกี้ เพราะฉะนั้นเรียกว่าครั้งนี้เนี่ยเรามีตัวตายตัวแทน มีพี่มีน้อง แล้วเจอกับอินโดก็คงเป็นเกมที่ warm ๆนะ ทีนี้พูดถึงกับอินโดหน่อยจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยประมาณ 15 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ยอินโดนีเซียถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรนะคะ แล้วก็เคียงบ่าเคียงไหล่ในการเล่นวอลเลย์บอล สมัยก่อนเนี่ยเขาเนี่ยชนะฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็เคยชนะเวียดนาม เวียดนามกับอินโดเนี่ยสูสีบูบี้กันนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยอินโดนีเซียก็ เบาลงไปหลังจากที่แมงกะแนง รู้จักไหมคะ คนนี้เนี่ยแมงกะแนงก็คือ สตรีนะปืนใหญ่หมายเลขหนึ่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียที่ เรียกว่าเจอกับไทยปุ๊บเนี่ยก็ใช้คนนี้แหละ มือเซตก็จะเซตให้แมงกะแนงคนนี้แหละตบ แต่สุดท้ายไปตรวจเพศ เลือกนะเขาเลือกเป็นเพศชาย พี่บอยพูดเรื่องนี้เพราะว่าจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ย วิทยาศาสตร์หรือว่า ร่างกายกับวิทยาศาสตร์ในการแพทย์เนี่ยมันสามารถตรวจพบได้นะคะว่าคนมีสองเพศ อันนี้พี่บอยพูดไม่ใช่พูด ที่จะเชื่อมโยงคือพูดเชื่อมโยงให้เห็นถึงเรื่องนี้นะแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงตู้เย็นนั่นแหละ ปืนใหญ่ของเวียดนาม แต่สิ่งหนึ่งที่ เล่าให้พวกเธอได้เห็นก็คือบางครั้งเนี่ยมันมีจริง ๆ ที่ร่างกายคนเราเกิดมามีสองเพศ บางคนเนี่ยค่ะ อัณฑะหรือว่าอวัยวะเพศชายเนี่ย มันไปอยู่ข้างใน มันมีความผิดปกติ มันทำให้เจ้าตัวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอ่ะคือผู้ชาย นอกจากจะไปตรวจโครโมโซมอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนเนี่ยค่ะ มีสองเพศเลยมี XY อะไรอย่างเงี้ยพี่บอยเรียกไม่ถูกนะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ ทีนี้เนี่ยความไม่ปกติ มันคือแล้วทำไมเราไม่ทำให้มันชัดเจนด้วยการเอาผลทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ ตรวจมาให้ชัดๆเลยว่า ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่มีหนวด ใส่กางเกงไม่เหมือนชาวบ้าน แล้วมาบอกว่า I am woman เนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่บอกชัดๆ พิมพิชยาควีนบีมของเราเนี่ย I am woman เนี่ยมันถูกต้องที่สุด แต่ทีนี้เนี่ยไอ้คำนี้เนี่ยมันกลายเป็น เขาเรียกว่าประโยคหรือเป็นไวรัลที่มันกระหึ่มไปหมดอะเนาะว่ามันก็เป็นการเสียด แล้วก็เป็นการพุ่งตั้งคำถามไปที่คู่กรณีที่มาเขาเรียกว่าอะไรอะจัดการกับควีนบีมนะมีการแบบต่อว่าหาว่าเล่นสกปรกไปจนถึงเรื่องของการโพสต์เรื่องของเอาชีวิตอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสม เดี๋ยวเรารอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็วันนี้เราเจอทีมใหญ่ชุดใหญ่ทีมแรกชุดใหญ่จะเจออินโด วันพรุ่งนี้จะเจอฟิลิปปินส์นะซึ่งเจ้าภาพไม่ยอมแข่ง เวลา prime time 1 ทุ่มนะคะ เจ้าภาพเจอฟิลิปปินส์เจ้าภาพขอแข่งเวลา non prime ด้วยค่ะ งงไหมไม่ต้องงง เจ้าภาพน่ารัก เพื่อให้ตัวเองมีเวลาพักผ่อนเยอะป่ะ แล้วก็ให้ไทยอ่อมหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราเองก็ มีนักกีฬา full team ที่จะสับเปลี่ยนกันได้ แล้วเราก็จะไปแข่งกับเวียดนามวันอาทิตย์นะคะ1 ทุ่มก็ซึ่งเป็นแมตช์หยุดโลกใช้คำนี้ก่อน หยุดโลกวอลเลย์บอลจะต้องหันมามองนะพวกเราคนไทยเนี่ย ส่วนน้องๆ U21 ก็มี 3 ตัวที่เป็นตัวที่เรารู้จักกันนะ อันนี้พี่บอยพูดตรงๆจริงน้องคนอื่นก็อาจจะมีแฟนนะ แต่ว่าพี่บอยก็ตามชุดใหญ่เป็นหลักก็จะมี 3 ตัวที่เรารู้จักมักคุ้นแล้วก็ไปช่วยทีมนะคะ คนแรกก็คือน้องเฟิร์นนะรับบทกัปตันเฟิร์น นะวลิศลา อันนี้ก็เป็น หัวเสาปืนใหญ่ที่จะต้องล่าแต้มแข่งกับตูนิเซีย เมื่อวานก็ทำคะแนนสูงสุดนะคะ แล้วก็มีน้องเนยมือเซตนี่ก็เป็นมือเซตที่เคยเซตใน VNL เคยเซตในช่วงที่พี่ชมพู่นิ้วเจ็บนะก็ เซตมาแล้ว และอีกคนนึงนะคะคือน้องเอ๋ยเอ๋ยนะคนนี้เป็นลิฟ เมื่อวานดูเนี่ยเอ๋ยเอ๋ยก็ช่วยทีมนะรับบอลได้พอสมควรก็ช่วยทีมได้เยอะ แล้วก็มีน้องรุ่นใหม่นะคะแคปหมู และอื่นๆขออนุญาตพี่บอยอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดนะก็มีโค้ชนะคุณพี่เขาก็น่ารัก แล้วจะเห็นไกลๆเนี่ยค่ะ ก็จะมี น้องนะปลื้มจิตเป็นผู้ช่วยโค้ชด้วย พี่บอยว่ามันก็เป็นประเด็นที่ เราต้องจับจ้องมองกันอยู่เนาะว่าจะไปได้ไหม เพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ยจะเจอกับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็เพิ่งไปเจอกับชิลีมา แต่ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นเธอ แม้ว่า อายุยังน้อยนะ แต่ว่าเขี้ยวเล็บพิษสงก็จะไม่ต่างนะคะ กับรุ่นพี่ เมื่อวานนั่งดูญี่ปุ่นเจอตูนิเซียเนี่ยบูบางคนขึ้นตีแบบโกกะเลยนะ แล้วก็มีตัวตีคมๆหลายตัว เพราะฉะนั้นพี่บอยว่าวันนี้อยู่ 21 เราจะต้องเจอศึกหนักนะคะ เพราะอยู่สายเดียวกันจับญี่ปุ่น ถ้าเจอญี่ปุ่นแล้วสู้ไม่ได้ เราก็จะต้องไปเจอ ทีมอื่นๆนะเนาะแต่ทีมที่เป็นมือวางอันดับแบบชื่อชั้นน่ะมันสูงอย่างบราซิลเนี่ยอยู่สายเดียวกับเราต้องไปเจอ เราเจอญี่ปุ่นก็ขอให้น้องเนี่ยผ่านญี่ปุ่นไปให้ได้หรือว่าเล่นอย่างสนุกสมศักดิ์ศรีเพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วกับการแข่งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุ 21 นะก็แข่งที่สุราบายาอินโดนีเซีย สนามน่ารักสนามสวยเธอเขาจัดกิจกรรมจัดการแข่งขันโอเคเลยนะเพื่อนบอลพยายามจะดู สนามอื่นๆนะเขาก็มีหลายสนามนะคะก็ให้กำลังใจกัน ส่วนประเด็นที่วันนี้จะโฟกัสเรื่องอะไรก็คงจะโฟกัสแค่ว่า เราต้องรอดูว่า บรรยากาศการแข่งเป็นยังไง ผู้กำกับเมื่อก่อนมันอาจจะมีเรื่องพูดตรงๆเมื่อก่อนมันอาจจะพูดเรื่อง การตุกติกนู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยวนี้มันมี AI เนาะมันมี Challenge เป็นวิดีโอก็ต้องรอดูว่าเจ้าภาพเตรียมไว้แค่ไหน AI in out เป็นยังไงนะคะแล้วก็ดูจากบรรยากาศการซ้อมของสาวชุดใหญ่ที่อยู่ที่นิมบิง เวียดนามเนี่ยก็เท่าที่ดูเนี่ยก็สดใสนะคะ พี่บอยคิดว่าจากการซ้อมเนี่ยคงจะเน้นเรื่องของ ความเร็วแล้วก็ทักษะในการที่จะเข้าถึงบอล ประเภทแบบขาไม่ตายนะแล้วก็สำคัญมากๆพี่บอยเชื่อว่าทุกๆคนในโลกใบนี้เนี่ยเวลาจะมาเจอกับ ทีมชาติไทยเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าจุดอ่อนจุดอ่อมของสาวๆเราคืออะไรนั่นก็คือ 1. การรับเสิร์ฟที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งก็ต้องเสี่ยงเสิร์ฟให้ชัวร์และแรงเพื่อจะลดเกมบุกของเราในขณะเดียวกันนะคะรับตบโซนอันนี้พี่บอยก็ยังเห็นปัญหาอยู่นะว่าบางครั้งโซนเราเสียจากการที่เราเล่นไม่เป็นระบบถ้าเราแก้2จุดนี้ได้เนี่ยมันก็จะสามารถเอาชนะได้สังเกตเห็นชัดเจนเลยว่าเวียดนามพยายามจะรุกเราด้วยบอลที่หนัก แล้วก็เสิร์ฟนะกระโดดซึ่งไม่แน่นอนว่าตัดโอกาสที่จะทำให้บอลแรกเราเข้าถึงโซนที่จะเล่นบอลสูตรเมื่อเราไม่เล่นบอลสูตรโอกาสที่เวียดนามจะรับบอลเราก็จะได้เพราะเขาก็จะใช้ตัวสูงนะมาเขย่ง บล็อกเพื่อจะลดเกมบุกในขณะเดียวกันเวลาเขาบุกเราเนี่ยเขาก็จะใช้ตู้เย็นซึ่งก็เป็นปืนใหญ่ขีปนาวุธสำคัญในการยิงปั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 งลงไปแล้วก็รอดูว่าเราจะดับมั่นเขาได้ไหมนะถ้าเราบล็อกได้เหมือนที่โคราชดับมั่นตู้เย็นได้เราก็จะเหนื่อยน้อยลงแล้วเขาจะมี4 T เนาะ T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  ที่ก็เป็นหัวหน้าทีมแล้วก็เป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งก็ถ้าเราดับมั่นเขาได้ด้วยการบล็อกลดความมั่นใจโอกาสชนะเราก็จะเยอะแน่นอนว่าเราเป็นแต้มต่อแต่ เขาก็ต้องสู้เพราะแข่งในบ้านนะคะแล้วก็แรงกดดันเสียงเชียร์ของ เวียดนามซึ่งเล่นในบ้านเนี่ยมันก็น่าจะมีผลเชิงจิตวิทยาด้วย ใดๆก็แล้วแต่ เราอยู่เมืองไทยเราก็ต้องเชียร์นะคะเราจะเชียร์แล้วก็ เราก็ต้องให้กำลังใจสาวๆนะคะเพราะว่ามันคือสถิติและไม่อยากจะกดดันนะแต่ก็ต้องพูด ถ้าเราแพ้เวียดนาม เท่ากับว่าเราน่าจะแพ้ครั้งแรกในรอบเกือบ20 ปีหรือ20 กว่าปี สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะถ้าเราแพ้นะซึ่งเราก็ไม่เคยแพ้มาตลอดเป็น20 ปีแล้วว่าเราไม่เคยแพ้อะไรในอาเซียนเลยซึ่งอันนี้มันก็เป็นสถิติที่ต้องรักษาถูกไหมคะก็ ไม่ได้พูดให้กดดันนะคะลูกสาวแต่มันคือข้อเท็จจริงที่เราต้องช่วยกันพวกเธอมีหน้าที่เล่นเธอก็เล่นให้สุดใจนะคะพวกเรามีหน้าที่เชียร์เราก็จะเชียร์ให้สุดแรงเหมือนกันนี่คือเชียร์สนุกตบสนั่นนะคะทุกคนเจอกันหน้าจอทีวีช่องวัน31สำหรับการเชียร์ สาวไทยชุดใหญ่กับเวียดนามแต่วันนี้แข่งกับอินโดก่อนนะส่วน U21 ก็ดูใน VBTV แล้วก็ดูจากช่องทางธรรมชาติทั่วไป บ๊ายบายนะคะขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ